สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์ ผู้ที่เกิดราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกันย์ครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายน โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันย์นั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยนั่นเอง สัญลักษณ์รูปถ้วยตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงความรัก แต่ว่าไพ่หนึ่งถ้วยนั้นน่าจะเป็นความรักของสมาชิกในครอบครัว หรือว่าญาติพี่น้องเพื่อนพ้องในลักษณะแบบนี้ จะมีการจัดงานฉลองสังสรรค์ หรือว่างานบุญงานบวชอะไรสักอย่างหนึ่งในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีกันย์นั่นเองนะครับ จะมีการรวมญาติ จะมีการจัดงานรื่นเริงสังสรรค์ ตัวท่านเองนั้นจะได้ออกงานค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นเรื่องของอาหารการกินนั้น บอกได้เลยนะครับว่าอุดมสมบูรณ์มากๆนั่นเอง ท่านจะเจออาหารที่อร่อยๆน่าทานเยอะ คนที่ได้ไพ่ใบนี้บอกได้เลยนะครับว่าไม่มีอด แต่จะมีแต่คำว่าอ้วนนั่นเอง ใครที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักตัวอยู่นี่ต้องระมัดระวังควบคุมจิตใจให้ดีนะครับ ไม่เช่นนั้นตะบะแตกน้ำหนักพุ่งพรวดอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้นที่วางแผนจะซื้อบ้าน หรือว่าอยู่ในช่วงของการขอสินเชื่อบ้าน ในตอนนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าสถาบันการเงินต่างๆนั้น ค่อนข้างปล่อยยากหน่อยนะครับ มีกำหนดกฎเกณฑ์อะไรต่างๆขึ้นมา ค่อนข้างที่จะทำให้การอนุมัติยากขึ้น แต่ถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้บ้านหลังใหม่อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าบางทีบางท่านนั้นซื้อบ้านสร้างบ้านเสร็จแล้วล่ะ จะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีกันย์ครับดวงชะตาของคนเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดีนะครับเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนั่นเองหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีมากว่า 22 ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ ขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างก็คือตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่ King of Cup หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือถ้วยนั่นเองนะครับดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงของปากหลังเดือนมิถุนายนนั้นแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะเจอปัญหาการเมืองความขัดแย้งในที่ทำงานมีคนที่จะคอยจ้องจับผิดคนที่จะคอยหักหลังท่านนะครับแต่เมื่อตัวท่านเองนั้นมีไพ่ King of Cup ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีทางออกเนื่องจากว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดียื่นมือเข้ามาช่วยผู้ใหญ่ใจดีในที่นี้อาจจะหมายถึงญาติผู้ใหญ่ของท่านหรือว่าจะเป็นหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาคนที่มีอำนาจเหนือกว่าท่านในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้จริงๆแล้วตัวท่านเองนั้นที่มาช่วยท่านเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามีผลประโยชน์ใดๆแอบแฝงไม่จริงเลยนะครับเพราะว่าท่านนั้นเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลืออยู่แล้วนั่นเองนะครับสรุปแล้วก็คือว่าผู้ใหญ่ท่านนี้ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยท่านนั้นไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆช่วยเหลือด้วยความบริสุทธิ์ใจนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่2นี่คือไพ่ King of Swords หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือดาบไพ่ใบนี้นั้นก็หมายความว่าดวงการงานของท่านมีโอกาสเจริญก้าวหน้าหลายๆท่านนะครับจะได้ปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีอำนาจมีบารมีเพิ่มมากขึ้นหลายๆท่านจะขยับขึ้นไปเป็นหัวหน้างานเป็นผู้บริหารระดับสูงในลักษณะแบบนี้ เนื่องจากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่เจ้าระเบียบทุกอย่างต้องเป๊ะฉะนั้นตัวท่านเองจะเครียดหน่อยนะครับถ้าเป็นเรื่องการงานเพราะว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้นยิ่งถ้าหากว่ามีอำนาจได้เป็นใหญ่เป็นโตนั้นเป็นคนเจ้าระเบียบมากๆแล้วก็เป็นคนที่เอาจริงเอาจังมากๆก็เลยเครียดนั่นเองนะครับเพราะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้มันอาจจะไม่เป็นดังที่เราได้ตั้งใจเอาไว้ก็เลยทำให้ท่านนั้นค่อนข้างเครียดมากนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีระเบียบถ้าหากว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นตำรวจเป็นทหารนี่จะดีแล้วก็เหมาะสมมากๆเพราะว่าจะต้องอยู่ในระเบียบวินัยเป๊ะๆอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ King of Swords ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของท่านเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีก็จริงแต่ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีความขัดแย้งกับลูกน้องคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชานะครับบางทีเขาเองนั้นอาจจะกลัวเกรงต่ออำนาจของท่านแหละแต่ว่าลึกๆในใจแล้วคือไม่จริงใจบางทีลับหลังนี่นะครับพูดใส่ร้ายท่านนะฮะพูดเรื่องของท่านในทางที่ไม่ดีต่อกันในลักษณะแบบนี้มีการก่อวงก่อวอดเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้น อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีกันนั้นถ้าหากว่าได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วอาจจะเป็นคนที่ถือยศถือศักดิ์อยู่ซะหน่อยนั่นเองนะครับก็เลยไม่ค่อยที่จะลงมาคลุกคลีกับลูกน้องทีมงานสักเท่าไหร่ก็เลยเกิดช่องว่างตรงนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้จริงๆแล้วมันเป็นไพ่ที่คล้ายๆกับว่า ดวงทำบุญคนไม่ขึ้น ต่อให้ตัวท่านเองนั้นจะมีการช่วยเหลือผู้คนก็ตามแต่ แต่ในที่สุดแล้วก็จะไม่ได้ใจเขา หรือไม่ตัวเขาเองนั้นก็จะไม่นึกถึงบุญคุณท่านในลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นบางทีตัวท่านเองนั้นมีลูกน้องมีทีมงาน ลงมาดูแลเอาใจใส่เขาเลี้ยงข้าวทุกสัปดาห์เลยนะครับ แต่ในที่สุดแล้วก็จะไม่ได้ใจเขาอยู่ดีนั่นเอง เพราะว่าดวงชะตาของท่าน ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับ คนที่ได้ไพ่ King of Swords หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือดาบ ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นมั่นใจและเชื่อถือในตัวท่าน แต่ถ้าหากว่าผู้บังคับบัญชา มันจะมีปัญหาอะไรก็ตามแต่นะครับ ก็ปล่อยไปเถิดนะฮะ ขอให้ตัวท่านเองนั้นพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด รักษาผลประโยชน์ให้กับองค์กรหรือว่าบริษัทของท่านจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ผลตอบแทนที่ท่านจะได้นั้นจะได้จากผู้ใหญ่นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 กันต่อเลยนะครับไพ่ King of Wands ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้า ก็คล้ายๆกับไพ่ใบที่ผ่านมา ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีนะครับ หลายๆท่านที่ทำงานรับราชการอยู่ในช่วงระหว่างของการที่จะปรับขั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณนี้ ได้เลื่อนแน่นอนนะครับ คนที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนที่คุยกันมานานแล้วว่าจะมีการปรับตำแหน่ง ตัวท่านเองนั้นจะได้ปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็คือผู้ที่เกิดราศีกันนั้นจุดเด่นของท่าน คือการพูดคุยต่อรองเจรจา เป็นคนที่พูดจาดีมีหลักมีเกณฑ์น่าเชื่อถือผู้ใหญ่ชอบนั่นเองนะครับ ฉะนั้นดวงการงานของท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการทำงานของท่านในช่วงของปากหลังเดือนมิถุนายนนั้น เรื่องของข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆ จะมีความสำคัญอย่างยิ่ง จะทำให้ตัวท่านเองนั้นประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการด้านการงานเป็นอย่างดี ก็อย่าลืมติดตาม อย่าลืมเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาผสมประสาน หรือว่าประกอบในการตัดสินใจประกอบในการทำงานด้วยนะครับ จะประสบความสำเร็จดีมากๆเลยนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 นะครับผมนี่คือไพ่ Nine of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วย ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจา อย่างเช่นงานขายงานต่อรองอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าจะดีมากๆ คนที่เป็นฝ่ายขายคนที่เป็นเซลล์จะประสบความสำเร็จได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามา หรือว่าบางท่านนี่นะครับไป present งานก็จะได้รับความสนใจ เนื่องจากว่าผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้น อย่างที่ผมพูดไปว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในด้านของการพูดมีความโดดเด่นมากนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่จะช่วยท่านได้ก็คือบุคลิกภาพถามว่าตัวท่านเองนั้นต้องไปต่อรองต้องไปเจรจาต้องไปขายงาน เรื่องของการแต่งตัวเรื่องของบุคลิกภาพนั้น จะช่วยเสริมทำให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่ The Star ไพ่ The Star คือไพ่แห่งโชคลาภไพ่แห่งความหวังอีกใบหนึ่งด้วยเช่นกัน แต่ว่าอาจจะรองลงมาจากไพ่ The Sun จากไพ่ The World นั่นเองนะครับผม แต่ว่าไพ่ใบนี้ก็จะให้โชคให้ลาภกับท่าน ดวงการงานหรือว่าการค้าการขายธุรกิจของท่านนั้น ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับว่ามันมีทางออกมีทางแก้ไข หรือคล้ายๆกับว่าเห็นแสงสว่างรำไรนั่นเองนะครับไพ่ The Star นั้นยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานของท่านถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการรับเหมาก่อสร้างคนที่ขายอุปกรณ์ก่อสร้างอิฐหินปูนทรายนะครับอุปกรณ์ก่อสร้างทั้งหลายคนที่ผลิตเฟอร์นิเจอร์ขายเฟอร์นิเจอร์ต่างๆคนที่รับตัดหญ้าหรือว่ารับปลูกต้นไม้ดูแลสวนนะครับปรับแต่งภูมิทัศน์บ้านที่ทำงานหรือแม้กระทั่งเรื่องของฮวงจุ้ยอะไรต่างๆพวกนี้นะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับจะมีงานเข้ามาแล้วก็งานของท่านนั้นจะดีมากๆนั่นเองนะครับไพ่ The Star นั้นยังตีความหมายได้ว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีกันย์บางท่านนั้นอาจจะให้ช่างมาปลูกสร้างบ้านใหม่นะครับหรือว่ามา renovate ปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้านทาสีบ้านใหม่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะให้ทีมงานหรือว่าผู้คนมาตัดแต่งกิ่งต้นไม้ตัดหญ้านะครับผมหรือว่าจะปลูกหญ้าปลูกต้นไม้จัดสวนอะไรประมาณนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ The Star นั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่4นี่คือไพ่เก้าไม้เท้านั่นเองไพ่เก้าไม้เท้าก็หมายความว่าดวงการงานของท่านจะมีความขัดแย้งมีการเล่นการเมืองกันเยอะนั่นเองนะครับบางทีอาจจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านหรือว่าทีมงานของท่านนั่นแหละมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายขัดแข้งขัดขากันการทำงานไม่ค่อยเป็นเอกภาพบางทีบางท่านถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้ท่านที่ทำงานรับราชการต้องระมัดระวังว่าจะติดข่ายติดร่างแหไปกับเขาเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนั่นเองอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับอาจจะมีการตั้งกรรมการสอบหลายๆท่านนั้นค่อนข้างที่จะหนักใจนะฮะคนที่ได้ไพ่ใบนี้บางทีบางท่านนั้นอาจจะถูกเรียกไปพูดไปคุยนะครับผมอาจจะมีการให้ตัวท่านเองนั้นย้ายหน้าที่ย้ายตำแหน่งไปดูแลงานด้านอื่นอย่างนี้เป็นต้นหรือถ้าหากว่ารุนแรงมากๆเนี่ยอาจจะถูกให้ออกตกงานว่างงานดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ King of Cup แล้วก็มีไพ่ King of Swords หมายความว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังเข้าข้างท่านยังช่วยท่านได้นะครับผมนั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะไม่ถึงขนาดที่ว่าต้องออกจากงานต้องเปลี่ยนงานหรอกนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนะครับนี่คือไพ่8ดาบไพ่8ดาบหมายถึงความเครียดจะมีเรื่องให้ตัวท่านเองนั้นต้องคิดต้องเครียดค่อนข้างเยอะก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นแหละนะครับบางทีอาจจะหมายถึงว่าการงานที่เกี่ยวข้องกับบริวารคนที่ทำงานด้วยกันลูกน้องทีมงานของท่านนั่นแหละนะครับหรือถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นข้าราชการก็ให้ระมัดระวังตามที่ผมบอกไปก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการติดข่ายติดร่างแหกับเขาเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันจะทำให้ตัวท่านเองนั้นค่อนข้างเครียดนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ King of Cup มีไพ่ King of Swords ตามที่ผมพูดไปว่ายังจะมีทางออกอยู่นะครับหมายความว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ทิ้งท่านผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือท่านนั่นเองนะครับดังนั้นไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นพยายามแก้แล้วแต่ว่ามันยังไม่ดีขึ้นนะครับก็ปล่อยมันไว้ก่อนสักระยะหนึ่งนะครับแล้ววันเวลานี่นะครับมันจะเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรต่างๆนั้นมันจะเริ่มดีขึ้นพยายามอยู่กับปัจจุบันอดีตมันผ่านไปแล้วเราแก้ไขไม่ได้อนาคตก็ยังมาไม่ถึงอยู่กับปัจจุบันและก็พยายามปล่อยวางด้วยนะครับแล้วท่านจะไม่เครียดมากจนเกินไปนั่นเองอีกไพ่ใบหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่5นี่คือไพ่10ดาบนั่นเองนะครับไพ่10ดาบก็อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวท่านเองนั้นค่อนข้างเครียดมากเกี่ยวกับเรื่องของการงานความขัดแย้งอะไรต่างๆพวกนี้อยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีกันนั้นดูแลสุขภาพด้วยนั่นเองนะครับถึงเวลาพักผ่อนแล้วต้องพักผ่อนจริงๆนะฮะต้องปล่อยวางแล้วท่านจะนอนหลับพักผ่อนได้แต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเครียดมากนี่นะครับผมมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้นั่นเองเพราะว่าไพ่10ดาบคือการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายแต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านอาจจะเกิดขึ้นกับญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ของท่านเจ็บไข้ได้ป่วยกระทันหันต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอย่างนี้เป็นต้นไพ่ใบนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือการถูกแทงข้างหลังการถูกหักหลังนั่นเองนะครับฉะนั้นตัวท่านเองจะต้องไม่ประมาทนะฮะดูแลตัวเองด้วยนะครับทางที่ดีแล้วถ้าหากว่ามีไพ่เคราะห์ใหญ่อย่างนี้อยากให้ผู้ที่เกิดราศีกันนั้นได้มีโอกาสนะครับไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนลองหาโอกาสนะครับไปทำบุญใส่บาตรหรือว่าถวายสังฆทานทำบุญด้วยการฝึกจิตนั่งสมาธิสำหรับคนที่มีเวลานะครับนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมถือศีลดูนะครับผมมีโอกาสที่ท่านนั้นจะหลุดพ้นนั่นเองนะครับก็คือหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆพวกนี้หรือว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆทำบุญด้วยการให้ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับเมื่อทำบุญใดๆเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้หรือว่าอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีกันเลยก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของปักหลังเดือนมิถุนายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านเองมีไพ่9เหรียญถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่6ไพ่9เหรียญก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาด้านใดด้านหนึ่งจากธุรกิจการค้าการขายของท่านหรือว่ามีคนเอาเงินมาใช้หนี้หรือว่าได้เงินมาจากอะไรสักอย่างหนึ่งรวมไปถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะได้เงินเข้ามาอย่างไม่คาดฝันในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่9เหรียญยังหมายความว่าหากผู้ที่เกิดราศีกันวางแผนที่จะซื้อบ้านซื้อรถแม้ว่าในช่วงนี้การปล่อยสินเชื่อบ้านการปล่อยสินเชื่อรถนั้นค่อนข้างยุ่งยากนะครับผมมีหลักเกณฑ์อะไรต่างๆใหม่ๆเข้ามาเยอะนั่นเองแต่ตัวท่านเองนั้นจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนเครดิตทางการเงินของท่านนั้นดีพอที่จะได้รับการอนุมัติตัวท่านเองนั้นจะได้รถได้บ้านได้เงินสดก้อนใหญ่อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกันดวงการเงินการทองของท่านถือว่าดีนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวท่านเองมีไพ่ Knight of Cup หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 ไพ่ใบนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าทั้งชายและหญิงชาวราศีกันนั้นเป็นคนที่ดูแลตัวเองดี เช่นมีบุคลิกดีนะครับ บางคนนั้นออกกำลังกายอยู่เสมอแม้ว่าจะอายุมากแล้วก็ตามแต่หลายๆท่านนั้นอาจจะดูแลตัวเองด้วยการใส่เสื้อผ้าที่สะอาดสะอ้าน เสื้อผ้านั้นรีดเรียบกริบนะครับผม ทั้งชายและหญิง ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกันจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ สามารถที่จะดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีมากๆนั่นเองนะครับ ดังนั้นตัวท่านเองจึงเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ ประกอบกับผู้ที่เกิดราศีกันนั้น มีวาทศิลป์ที่ไม่ธรรมดา คุยเก่งนะครับ จีบสาวก็เก่งการพูดการจาดีในลักษณะแบบนี้ครบครันเลยนะครับฉะนั้นตัวท่านเองจะเป็นคนที่เจ้าชู้ให้ระมัดระวังด้วยนะครับว่าความเจ้าชู้ของท่านนั้นมันจะนำมาซึ่งปัญหาได้ คนที่มีคนรักคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว เพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่เคราะห์ใหญ่อยู่นะครับ ก็คือไพ่10ดาบ นอกจากนั้นก็ยังมีไพ่9ไม้เท้า ไพ่9ไม้เท้านี่แม้ว่าจะไม่ใช่ไพ่เคราะห์ใหญ่ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักนั้นจะมีปัญหาขัดแย้งกันได้นะครับผมแต่ถ้าหากว่าเป็นไพ่10ดาบนั้นถ้ารุนแรงมากๆเนี่ยมันถึงขนาดที่ว่าความรักของท่านนั้นจะพังครืนลงได้ เลิกรากันไปได้นั่นเองนะครับทำให้เกิดความเครียดตามมานะฮะไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุปก็คือไพ่8ดาบก็คือเกิดความเครียดนั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่1ถ้าเป็นความรักในครอบครัวดีนะครับในครอบครัวญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนพ้องของท่านจะมีการจัดงานเลี้ยงฉลองสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นความรักหนุ่มสาวความรักต่างเพศในลักษณะแบบนี้มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาได้ให้ระมัดระวังด้วยนะครับผู้ที่เกิดราศีกันครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนโดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกันทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ